สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเจนจ้าพาแซ่บพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาในเมนูตำซั่วจ้า ตำซั่วมีหอยนางรมจ้า มีหนังไก่เนาะค่ะเนาะ แกล้มด้วยกระเทียมโทนจ้า ผักหลายอย่างเลยมื้อนี้ค่ะ ผักบุ้งนานะจ๊ะ ชะอมของแซ่บค่ะทุกคน แครอทค่ะ แล้วก็ผักกาดคอสเด้อค่ะทุกคนค่ะ เส้นข้าวปุ้นเหนียวๆ นุ่มๆ เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ ป๊าด น้ำลายแตกพี่น้อง บ่ได้กินตำๆ หลายมื้อแล้วเด้อค่ะ มีหอยนางรมด้วย ไปจ้า นัวอีกแล้ว ซดน้ำ ซดน้ำ หอยนางรมจ้ะ น้ำปลาร้าดำๆ นัวๆ ของเราเหมือนเดิม น้ำปลาแดกแซ่บค่ะพี่น้อง ไปจ้า คำใดก่อนดี นัว ปลาร้านัวๆ แซ่บๆ ปลาร้าทำผสมเองค่ะ หลายยี่ห้อผสมกันพี่น้อง มันก็เลยแบบ มีแต่ยี่ห้อแซ่บๆ <laughs> ไปจ้า ชะอมเจ้าเดิมของเรา ยอดอ่อนๆ ลมหนาวพี่น้อง ทางไหนหนาวแล้วบ้าง คอมเมนต์กันเนี่ยค่ะ ตอนนี้สมุทรปราการยังไม่แบบหนาวเท่าไหร่ อาจจะมีลมแบบพัดวีวี คล้ายๆ ลมหนาว หอยนางรมหวานมากเลย หอยโตๆ ตรงๆ แกะออกจากฝา ราดน้ำปลาร้าดำๆ นัวๆ ของเรา ไปจ้ะ นัวคือเก่า ขนาดจุดยากันยุงแล้วเนี่ย หน้าฝน เดี๋ยวข้อยจะเอาขาขึ้นก่อนพี่น้อง มาบัดนี้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ใครกินบ่สุภาพกินมูมามก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ มีพี่น้องคอมเมนต์ ขอคลิปที่มันยาวๆ หน่อยได้ไหม <laughs> ข้อยก็ย้านคนเบื่อ เพิ่นว่าขอคลิปที่มันยาวๆหน่อยค่ะ ดูแล้วมันจบเร็วมากเลย <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆการแนะนำนะคะ ไปจ้ะแซ่บๆ คือเก่า หนังไก่กรอบมาก หอยนางรมค่ะ ป๊าดโถ หวาน พี่น้อง เส้นข้าวปุ้นเหนียวๆเลยค่ะ ถาดนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ข้อยซื้อถาดมาใหม่ ถาดใหญ่พี่น้อง แครอทกรอบกรอบ คันหม่องใดแบบว่า ติเตือนได้ก็ติเตือนได้ค่ะทุกคน เพราะว่าคนเฮามันบ่แบบสมบูรณ์แบบ 100% เนาะ ไม่โกรธค่ะ แฮ่งดี จะได้รู้จุดด้อยของตัวเอง นี่ข่อยก็พยายามเคี้ยวแบบบ่ให้แบบอ้าปาก <laughs> เป็นคนที่เคี้ยวแบบติดอ้าปากใช่ไหม แล้วเสียงมันก็จะดังแจ๊บๆๆๆ แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าเขาใช้ไมค์ในการอัดคลิปเนาะค่ะ มันก็จะดูไม่สุภาพ อันนี้ติเตือนได้ก็ติเตือนค่ะ น้อมรับฟัง แต่ส่วนมากอะ มักเผลออ้าปากเคี้ยว แบบจับจับจับมันใช่นะ พอกินของแซ่บแล้ว มันลืมตัว <laughs> กินของแซ่บเข้าไปแล้วมันลืมตัวค่ะ ยอดผักขา หรือว่าชะอม แซ่บมาก ว่าสิตียุง ว่าสิตียุงไปตีถืกโตค่ะพี่น้อง ข้าเจ้ากล่องบ่พาปิ่น เบิดค่ะ เบิดคาคิง ของแซ่บ ตำซั่วพริกสด น้ำตำนัวนัว ตำเอง เล็ม เอาละค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชม ทุกการติดตามนะคะ ทุกการคอมเมนต์ ทุกการแชร์เลย ขอบพระคุณทุกคนจากหัวใจคือเก่าเด้อค่ะ พ้อกันใหม่กับเจนในคลิปหน้าจ้า